ภายในบริษัทโฆษณาชื่อดังแห่งหนึ่ง ซอนย่าสาว AE กำลังพูดคุยกับลูกค้าทางโทรศัพท์ด้วยท่วงท่าที่คล่องแคล่วกระฉับกระเฉง เธอเป็นสาววัย 25 ที่แต่งตัวทันสมัยสมกับเป็นพนักงานของบริษัทนี้ ใบหน้าของเธอยิ้มแย้มร่าเริงและเป็นคนพูดเก่งน้ำไหลไฟดับ จนสามารถโน้มน้าวลูกค้าของเธอ ให้ซื้อไอเดียในการทำโฆษณาสินค้าได้อย่างไม่ยาก เธอมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนสวยมากมายอะไร ทุกวันเธอจะแต่งหน้าอย่างเนียบก่อนออกจากบ้าน แต่ทุกครั้งที่ส่องกระจกเธอจะรู้สึกไม่พอใจกับรอยแผลเป็นตรงบริเวณแก้มด้านซ้ายที่เป็นปื้นชัดเจน ซึ่งมันเป็นแผลที่เธอได้มาตั้งแต่ตอนยังเล็กเพราะความซุกซนของเธอเอง ไม่ว่าจะปกปิดด้วยเครื่องสำอางยี่ห้อไหนหรือด้วยอะไร รอยแผลเป็นนั้นก็ยังคงมองเห็นได้ชัดเจน เธอมักรำพึงในใจเสมอๆว่า ถ้าไม่มีไอ้รอยแผลบ้านี่ฉันจะต้องสวยกว่านี้เยอะ ไปไหนคนก็ชอบมองแต่แผลเป็นนี้ สินค้าตัวใหม่ที่ซอนย่าต้องดูแลเป็นคอนโดมิเนียมหรูซึ่งชานนท์นักธุรกิจหนุ่มทายาทของมหาเศรษฐีเป็นเจ้าของโครงการ เขาเริ่มงานนี้เป็นงานแรกหลังจบการศึกษาด้านบริหารธุรกิจจากต่างประเทศ ชานนท์เป็นหนุ่มหล่ออายุเพียง 26 ปีและยังไม่มีคู่รักเป็นตัวเป็นตน เมื่อซอนย่าเข้าไปรับบรีฟงานท่าทางและการพูดคุยที่คล่องแคล่วฉะฉาน ทำให้ชานนท์รู้สึกประทับใจ ซอนย่าต้องติดต่อประสานงานกับทีมงานของชานนท์ค่อนข้างถี่ในระหว่างการเสนองานโฆษณา ชานนท์ก็มักจะร่วมฟังด้วยเสมอ จนวันหนึ่งเมื่อแคมเปญโฆษณาออกเผยแพร่แล้วชานนท์จึงเอ่ยปากกับซอนย่าว่า ผมอยากจะขอบคุณที่คุณซอนย่าทำงานอย่างหนักจนผลตอบรับออกมาดีผมถูกใจมากครับ บริษัทเราดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุดเลยค่ะ ซอนย่าต้องขอบคุณคุณชานนท์ที่ไว้วางใจเรา ค่ำนี้พอจะมีเวลาว่างไหมครับผมอยากจะเลี้ยงข้าวขอบคุณนะ ชานนท์พูดด้วยแววตากรุ้มกริ่มที่ทำให้ซอนย่ารู้ว่าเขาสนใจเธอเหมือนกัน เหมือนกับที่เธอแอบชอบเขาและนำไปฝันถึงบ่อยๆโดยที่ไม่เคยคิดแม้แต่น้อยว่าหนุ่มหล่อและรวยเช่นเขาจะให้ความสนใจสาวที่มีใบหน้ามีตำหนิแบบเธอได้ จึงรีบตอบว่า ขอบคุณค่ะ ซอนย่าไม่มีแพลนอะไรคืนนี้ แล้วทั้งคู่ก็ไปนั่งทานอาหารเย็นกันที่ร้านอาหารหรูในโรงแรม ชานนท์คุยกับซอนย่าอย่างออกรส ผิดกับเมื่อคุยกันเรื่องงาน เขาถามเธอว่า คุณซอนย่าทำงานแบบนี้น่าจะได้พบคนมากมาย มีคนรู้ใจหรือยังครับ ได้เจอคนเยอะก็จริงค่ะ แต่ผู้ชายที่ไหนจะมาชอบผู้หญิงไม่สวยล่ะคะ ผมว่าคุณซอนย่ามีเสน่ห์นะ ทำไมถึงคิดว่าตัวเองไม่สวยล่ะครับ ก็ ซอนย่าพูดแล้วก็ยกมือขึ้นปิดรอยแผลเป็นบนแก้มซ้ายของเธอ คุณซอนย่าหมายถึงรอยแผลเป็นเหรอ ผมไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำ อย่ากังวลไปเลยครับ ผู้ชายทุกคนไม่ได้เหมือนกันหรอกนะ เขาพูดแล้วก็ยิ้มจนซอนย่ารู้สึกมีความหวัง หลังจากวันนั้นชานนท์ก็นัดพบกับซอนย่าเสมอๆ แม้ว่างานโฆษณาของโครงการคอนโดมิเนียมของชานนท์จะจบลงไปแล้ว ชานนท์ปฏิบัติตัวกับซอนย่าอย่างสุภาพบุรุษ เขาไม่ได้แสดงท่าทีรังเกียจแผลเป็นของซอนย่าแม้แต่น้อย บางทีเขาก็ลูบไล้มันอย่างทนุถนอมด้วยซ้ำ ที่ผ่านมา ซอนย่าไม่เคยพบผู้ชายคนไหน ที่ไม่เบ้หน้าหนีเมื่อเห็นใบหน้าด้านซ้ายของเธอเลย เธอรู้สึกว่าหลงรักเขาอย่างเต็มหัวใจเสียแล้ว และชานนท์ก็วางตัวราวกับเธอเป็นคู่รักของเขา วันหนึ่งชานนท์บอกเธอว่า ผมอยากพาซอนย่าไปพบพ่อแม่ผมครับ แน่ใจหรือคะ แล้วชานนท์ไม่รังเกียจคนไม่สวยแบบซอนย่าจริงๆหรือ โธ่เราคบกันมานาน ซอนย่าไม่รู้เลยหรือว่าผมมองคนที่ความสวยภายในมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอก และซอนย่าก็มีความงามที่ออกมาจากภายในจริงๆครับ แล้วคุณแม่ของชานนท์จะยอมรับได้ไหม ผมบอกคุณแม่แล้ว ก็ไม่เห็นท่านพูดอะไร บอกแต่ว่าสาวคนไหนที่ลูกรักแม่ก็รักด้วย ซอนย่าแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เธอไม่เคยคิดว่าจะได้พบกับชายหนุ่มที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้ ทั้งหล่อทั้งรวย และมีแม่ที่ตามใจลูกชายเรื่องคู่ครอง ชานนท์รับรู้ถึงความกังวลของซอนย่าจึงพูดว่า ถ้าซอนย่าคิดมากหรือไม่มั่นใจเรื่องแผลเป็น ไปทำศัลยกรรมก็ได้นะ จะได้ไม่รบกวนจิตใจตลอดเวลาแบบนี้ ไปทำศัลยกรรมมันแพงมากเลยค่ะ ซอนย่าเลยไม่เคยคิด ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ซอนย่าเอง ผมรู้จักหมอเก่งๆ ฝีมือดี ขนาดคุณแม่ของผม เมื่อก่อนก็รู้สึกกังวลกับเรื่องหน้าตาตัวเอง พอไปทำมาเดี๋ยวนี้สวย และมีความสุขขึ้นเยอะเลย พอซอนย่าไปทำแผลหายแล้ว เราจะได้แต่งงานกันไงครับ จริงหรือคะ ซอนย่าดีใจเมื่อได้ยินคำว่าแต่งงาน จึงโผเข้ากอดชานนท์และน้ำตาซึม จริงสิครับที่รัก ชานนท์ตอบและก็หอมแก้มด้านซ้ายของเธอตรงรอยแผลเป็น อาทิตย์ต่อมา ชานนท์ก็พาซอนย่าไปที่โรงพยาบาลศัลยกรรมความงาม ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพ เป็นโรงพยาบาลเอกชนเล็กๆที่หรูหรามาก การจะเข้าไปพบแพทย์ที่นี่ต้องผ่านการแนะนำของลูกค้าที่เคยมาใช้บริการแล้วเท่านั้น มีการตรวจตราก่อนขับรถเข้าไปในโรงพยาบาลอย่างเข้มงวด โดยรปภ.ร่างใหญ่ตรงประตูทางเข้า รั้วของโรงพยาบาลสูงมาก จนคนที่เดินตรงทางเท้าไม่สามารถมองเข้าไปเห็นภายในได้ ตัวอาคารเป็นผนังทึบรอบด้านที่มีช่องแสงเพียงเล็กน้อย เมื่อซอนย่าเห็นตัวโรงพยาบาล เธอถามชานนท์ว่า ชานนท์รู้จักโรงพยาบาลนี้ได้ยังไงคะ ดูลึกลับน่าดู ถ้ามองจากข้างนอกไม่รู้เลยว่าเป็นโรงพยาบาล เพื่อนคุณแม่เขาแนะนำมา เขาทำศัลยกรรมมาตลอดกับที่นี่ จนเป็นเพื่อนกับหมอเลย ดูหรูหราน่าเชื่อถือมากเลย ซอนย่าดีใจที่จะได้ทำกับหมอดีๆ ทั้งคู่เข้าไปนั่งคุยกับหมอในห้องรับรองที่สวยงาม หมอที่จะผ่าตัดให้ซอนย่าเป็นคนหนุ่มที่ใส่แว่นหนา หวีผมเรียบแป้ แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีขาวทั้งชุด ดูสะอาดตาและภูมิฐาน เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างในโรงพยาบาลถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบและดูใหม่เอี่ยม พยาบาลเป็นหญิงสาวสวยทุกคน พูดจาไพเราะ เอาใจใส่ดูแลซอนย่าอย่างดี จนเธอรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงแรม5 ดาว เมื่อรู้ถึงวัตถุประสงค์ของซอนย่า หมอหนุ่มก็พาเธอเข้าไปในห้องตรวจ เขามองดูแผลเป็นบนแก้มของซอนย่า ใช้ไฟส่องตรวจดูอย่างละเอียดสักพัก แล้วก็บอกกับซอนย่าว่า แผลเป็นแบบนี้ ผมคิดว่าเราสามารถตกแต่งให้ดูเนียนเข้ากับผิวหนังเดิมได้ถึง 95% ครับ ไม่ใช่เรื่องยาก ซอนย่าได้ยินก็ยิ้มอย่างมีความหวัง เธอนึกภาพใบหน้าของตัวเอง เรียบเนียนเป็นธรรมชาติ โดยไม่จำเป็นต้องใช้เวลาตอนเช้าทุกวัน เพื่อกลบรอยแผลเป็นด้วยเครื่องสำอาง แค่คิดเธอก็มีความสุขแล้ว ถ้าผ่าตัดเสร็จ เธอจะยิ่งมีความสุขมากขึ้นแค่ไหน นึกภาพไม่ออก เธอพูดกับหมอว่า ซอนย่าอยากเข้าห้องผ่าตัดเร็วๆแล้ว อยากสวยกับเขามั่ง หมอหนุ่มยิ้มแล้วพูดว่า คุณซอนย่าถ้าลบแผลเป็นออกก็จะสวยขึ้นครับ แต่ผมขอแนะนำเพิ่มอีกนิดนึง ถ้าเสริมจมูกให้โด่งอีกหน่อย ดัดปลายให้เชิดขึ้น เหลากรามให้เล็กลง รูปหน้าก็จะเรียวสวย เสริมคางให้แหลมสักหน่อย ผมรับรองว่าคุณซอนย่าจะสวยขึ้นจนคนตะลึงเลยครับ คุณมีพื้นฐานเดิมดีอยู่แล้ว แค่เน้นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกนิดเดียว ทางโรงพยาบาลของเราเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้ครับ ดารากับนางงามหลายคนก็มาเสริมความงามกันที่นี่ ผ่าตัดไม่นาน หลับแป๊บเดียวตื่นขึ้นมา พักฟื้นไม่กี่วันก็สวยสมใจครับ ที่สำคัญไม่เจ็บด้วย ไม่น่ากลัวเหมือนที่คิดหรอกครับ สิ่งที่หมอหนุ่มพูดเกินความต้องการของซอนยา เธอไม่เคยคิดจะเสริมความงามด้วยศัลยกรรม เพราะคิดว่ามันคงเจ็บและแพงมาก ชานนท์มองเห็นซอนยาครุ่นคิดด้วยความไม่แน่ใจ จึงพูดว่า ผมว่าถ้าซอนยาทำตามที่คุณหมอพูดก็ดีนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายหรอก ผมยินดีออกให้ทั้งหมด ซอนยาอยากทำไหมล่ะ ซอนยาคิดในใจ ผู้หญิงใครไม่อยากสวยมั่งล่ะ ยิ่งไม่เสียตังค์ด้วย เธอจึงตอบชานนท์ว่า ถ้าชานนท์ว่าดี ซอนยาก็ตามใจ ตกลงค่ะคุณหมอ หมอหนุ่มนำรูปของสาวสวยหลายคนให้ซอนยาดู พร้อมกับอธิบายว่าจะต้องทำอะไรตรงไหนกับใบหน้าของเธอบ้าง แล้วพยาบาลก็นำตัวเธอเข้าห้องผ่าตัด ซอนยาถูกฉีดยาสลบ เธอมองหน้าหมอและพยาบาลด้วยรอยยิ้ม และฝันหวานถึงซอนยาคนใหม่ ที่ไร้รอยแผลเป็นและสวยขึ้น จนเพื่อนๆร่วมงานทุกคน รวมทั้งสาวสวยที่เธอเคยอิจฉา ต้องหันมามองเธออย่างตกตะลึง เมื่อเธอไปทำงานหลังจากลาพักร้อนเพื่อมาผ่าตัดครั้งนี้ ยาสลบเริ่มออกฤทธิ์ เธอค่อยๆเคลิ้มและหมดสติหลับไป ในภวังค์เธอมองเห็นว่าอยู่ในงานแต่งงานของตัวเอง เธอใส่ชุดเจ้าสาวแสนสวยสีขาว ที่ยาวลากผืน กำลังเดินไปหาชานนท์ซึ่งแต่งชุดเจ้าบ่าวสุดหรู เขาหล่อมากราวกับเทพบุตร มองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก เมื่อเธอเอื้อมมือออกไปหาเขา ชานนท์ก็กลายร่างเป็นหมอหนุ่มที่ในมือถือมีดผ่าตัดที่เต็มไปด้วยเลือดแดงฉาน และมองเธอด้วยสายตาแปลกๆ ซอนย่าตกใจสุดขีด และเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ซึ่งเป็นเวลาที่ยาสลบเริ่มหมดฤทธิ์ เมื่อการผ่าตัดเสร็จสิ้นลง ซอนย่าก็ถูกนำตัวไปที่ห้องพักฟื้น ใบหน้าของเธอถูกหุ้มด้วยผ้าพันแผลจนเต็มทั้งหัว เว้นไว้เฉพาะดวงตาทั้งสองข้าง เธอยังคงสลึมสลือจากยาสลบ ชานนท์เข้าไปหาและเพ่งมองหน้าเธออย่างพินิจพิจารณา แล้วก็ยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายรูปและส่งรูปเหล่านั้นไปให้แม่ของเขาดู มีการพิมพ์ข้อความโต้ตอบกับแม่ของเขาสักพัก โดยที่ซอนย่ารู้สึกเบลอๆและไม่ได้รับรู้ถึงการกระทำของเขาแม้แต่น้อย หมอหนุ่มที่เดินมาดูอาการของซอนย่าถูกชานนท์ดึงตัวไปปรึกษากันนอกห้อง ทั้งสองมีสีหน้าที่เคร่งเครียดตลอดเวลาการพูดคุย ซอนย่าเริ่มได้สติหายจากอาการของฤทธิ์ยาสลบและเริ่มขยับตัว เธอมองออกไปนอกห้องเห็นชานนท์กำลังถกเถียงกับหมอหนุ่มอย่างซีเรียส เมื่อทั้งคู่มองเห็นว่าซอนย่าฟื้นขึ้นมา พวกเขาก็หยุดการสนทนาทันทีแต่ก็ยังมีสีหน้ากังวลอยู่ หมอหนุ่มเดินเข้าไปหาซอนย่าในห้องพูดกับเธอว่า การผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนอนพักผ่อนนะครับ ซอนย่าได้แต่กรอกตาไปมา พยายามจะพูดแต่ผ้าพันแผลมันหุ้มปิดปากของเธอจนขยับปากได้อย่างลำบาก แต่ดูเหมือนว่า ผลการผ่าตัดจะมีปัญหานิดหน่อยครับ ตอนผ่าตัดจมูกมันทำให้โพรงจมูกอาจจะได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของการผ่าตัด เราจำเป็นต้องนำคุณซอนย่าเข้าผ่าตัดแก้ไขเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้ครับ ซอนย่าอยากจะซักถามหมอแต่เธอก็ได้แต่อึกอัก มองหน้าหมอและชานนท์ด้วยความสงสัย พยาบาลเข้ามาดูแลเธออย่างดีจนเธอคลายกังวลลงไปได้ เมื่อทั้งหมอชานนท์และพยาบาลออกไปจากห้องแล้ว เธอจึงนอนคิดอยู่เพียงลำพัง และรู้สึกเครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้น จึงยกหูโทรศัพท์ขึ้นเพื่อจะโทรพูดคุยกับพ่อแม่ของเธอแต่ปรากฏว่า โทรศัพท์ถูกตัดขาดไม่มีสัญญาณแต่อย่างใด เธอจึงกดกริ่งเพื่อเรียกพยาบาล เมื่อพยาบาลเข้ามาในห้องซอนย่าพยายามจะพูดเพื่อซักถามแต่พยาบาลบอกว่า คุณซอนย่าอย่าเพิ่งพูดนะคะ คุณหมอยังไม่อยากให้ขยับปากมาก จะกระทบกับแผลผ่าตัด นอนหลับให้สบายพักผ่อนเยอะๆค่ะ และเธอก็เดินออกจากห้องไป ซอนย่าเริ่มสังหรณ์ใจว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างซึ่งหมอไม่ได้บอกทั้งหมด เพราะเธอเห็นการโต้เถียงของชานนท์และหมอหนุ่มอย่างซีเรียส และเมื่อเห็นว่าเธอมองอยู่พวกเขาก็หยุดลงอย่างมีพิรุธ และเริ่มสงสัยว่ามันดูแปลกๆลึกลับชอบกล และเมื่อนึกภาพทั่วไปที่เห็นเธอรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับโรงพยาบาลอื่นๆที่เธอเคยพบเห็น ซอนย่านอนคิดจนดึกดื่น ในที่สุดก็ทนความสงสัยกับเรื่องทั้งหมดไม่ได้ จนอยากจะค้นหาความจริง เธอจึงกระชากเข็มที่พ่วงต่อกับยา และดึงสายวัดสัญญาณต่างๆออกจากตัวเธอ และย่องออกจากห้อง ตรงทางเดินภายนอกมันค่อนข้างมืด เธอพยายามเดินเกาะผนังไปเรื่อยๆ จนไปถึงส่วนที่เป็นพื้นที่ของนางพยาบาล มีนางพยาบาลคนหนึ่งกำลังนั่งทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ซอนย่าต้องหลบอยู่ไม่ให้พยาบาลเห็นตัวเธอ แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น นางพยาบาลคุยสักพักแล้วก็เดินออกไป เธอรีบรุดไปยังโต๊ะที่วางคอมพิวเตอร์ ที่หน้าจอยังคงเป็นหน้าประวัติของคนไข้ที่พยาบาลคนนั้นเปิดค้างไว้ ซอนย่ารีบค้นหาประวัติของเธอซึ่งหาได้ไม่ยาก ในหน้านั้นมีรายงานการผ่าตัด ซึ่งบอกว่าเรียบร้อยปลอดภัยดี และไม่มีข้อความใดๆที่บอกว่าเกิดความผิดพลาดจนต้องผ่าตัดเพิ่มในวันพรุ่งนี้ แต่มีสิ่งที่ทำให้เธอตกใจก็คือ ที่ย่อหน้าสุดท้ายของรายงาน มีข้อความเขียนเพิ่มเติมว่า ชานนท์ไม่ชอบหน้าตาที่น่าเกลียดของซอนยา และขอให้หมอผ่าตัดแก้ไขใบหน้าของเธอใหม่ ให้เป็นไปตามที่เขาต้องการ ซอนยาเริ่มประติดประต่อเหตุการณ์ทั้งหลายเข้าด้วยกัน และเริ่มรู้สึกกลัว เธอไม่เข้าใจชานนท์เพราะชานนท์ที่เธอรู้จักเป็นสุภาพบุรุษที่ยอมรับความเป็นตัวเธอ และมองเธอที่ภายในไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก แต่บัดนี้เธอเริ่มสงสัยว่า ตัวตนของชานนท์ที่แท้จริงเป็นอย่างไร เขาเป็นคนพาเธอมาผ่าตัดที่โรงพยาบาลนี้และสุดท้าย ก็พยายามให้หมอปรับเปลี่ยนหน้าตาของเธอให้เป็นไปตามที่เขาต้องการ เธอรู้สึกขนหัวลุกจนอยากจะหนีออกไปจากโรงพยาบาล เธอเดินหาทางออกอยู่นานยิ่งเดินก็เหมือนกับกำลังเดินอยู่ในเขาวงกต ทางเดินมันซับซ้อนและคดเคี้ยวจนเธอไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงส่วนไหนของตัวอาคาร บางประตูที่น่าจะเปิดออกสู่ภายนอกก็หนาและหนักจนเธอไม่สามารถผลักมันออกไปได้ด้วยสภาพร่างกายที่ยังไม่สมบูรณ์นักของเธอ เธอเดินค้นหาต่อไปเรื่อยๆพยายามเปิดประตูห้องทุกบาน พลันเธอก็ได้ยินเสียงร้องออกมาจากห้องห้องหนึ่ง ด้วยความสงสัยเธอจึงเปิดประตูห้องนั้นเพื่อเข้าไปดู เห็นถุงดำขนาดใหญ่วางอยู่บนโต๊ะและเสียงร้องที่โหยหวนก็ดังมาจากถุงดำนั่นเอง ภายใต้ถุงมีความเคลื่อนไหวอยู่ภายใน ซอนย่ารีบเปิดซิปที่ถุง และเห็นว่า มีร่างของสาวคนหนึ่งกำลังดิ้นและยื่นมือไขว่คว้าขอความช่วยเหลือ บนใบหน้าของร่างนั้นมีผ้าพันแผลพันอยู่อย่างหลวมๆ เธอเห็นว่าภายในผ้าพันแผลเป็นใบหน้าของหญิงสาวที่ถูกดัดแปลงและผ่าตัดให้เป็นใบหน้าของผู้ชาย ปาก จมูก และดวงตาของเธอถูกทำให้เปลี่ยนรูปร่างไป จนแทบไม่เหลือเค้าโครงใบหน้ามนุษย์ ซอนย่าตกใจสุดขีดกับภาพที่เห็น เธอรีบวิ่งออกจากห้อง ตรงทางเดิน เธอชนเข้ากับพยาบาลที่กำลังเข็นรถที่มีอุปกรณ์สำหรับการดูแลคนไข้ พยาบาลพูดด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มว่า คุณซอนย่าจะไปไหนคะ คุณต้องกลับไปนอนเพื่อเตรียมผ่าตัดพรุ่งนี้นะคะ ซอนย่าส่งเสียงอึกอึกอักอัก แล้วก็หยิบขวดแก้วจากรถเข็นฟาดไปที่หัวของพยาบาลอย่างแรง เธอล้มลงและมีเลือดออกจากบาดแผลบริเวณหัว ซอนย่ารีบค้นกระเป๋าเสื้อของเธอ เพื่อหาคีย์การ์ดที่ใช้สำหรับเปิดประตู พยาบาลที่ยังพอจะมีสติอยู่บ้าง มองเธอด้วยสายตาที่ทะมึงน่ากลัว และยกมือขึ้นบีบคอของซอนย่าเพื่อไม่ให้เธอหนีออกไปได้ ซอนย่าต่อสู้ด้วยแรงที่มีอยู่น้อยนิด แต่ด้วยสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด เพราะถ้าหนีออกไปไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าเธอจะพบกับอะไรบ้างที่อาจหมายถึงความหายนะของชีวิตเธอ แรงฮึดเฮือกสุดท้าย ส่งผลให้เธอชกไปที่หน้าของพยาบาลอย่างสุดแรงเกิด จนพยาบาลคนนั้นล้มลงหมดสติไป เธอค้นหาคีย์การ์ดจนเจอ แล้วก็รีบวิ่งไปที่ลิฟต์ เธอแปะคีย์การ์ดและเข้าไปภายในและกดลงไปที่ชั้นหนึ่ง เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก ซอนย่ามองเห็นหมอหนุ่มและพยาบาลยืนอยู่ตรงหน้า ราวกับว่าพวกเขากำลังรอเธออยู่ หมอหนุ่มและนางพยาบาลเดินเข้าไปจับตัวเธอไว้ หมอพูดกับเธอว่า คุณซอนย่า สงสัยเราจะต้องเลื่อนการผ่าตัดแล้วล่ะครับ คุณซอนย่าคงพร้อมแล้วใช่ไหม แล้วนางพยาบาลที่มีใบหน้าบึงตึงก็จิ้มเข็มลงไปที่คอของซอนย่า ซึ่งไม่สามารถขัดขืนอะไรได้ ยาสลบทำให้เธอค่อยๆซึมลง และประสาทการรับรู้ก็เลือนลางลงไปเรื่อยๆ เธอรู้สึกตัวว่าถูกลากขึ้นเตียงและเข็นไปห้องผ่าตัด เธอมองเห็นหมอกำลังเตรียมมีดและเครื่องมือผ่าตัดอย่างเร่งรีบ เธอรู้สึกกลัวจนอยากจะกรีดร้อง แต่ก็ไม่มีเสียงใดๆออกมาเลย และทุกอย่างก็ดับมืดลง เมื่อซอนย่ารู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนเตียงอันแสนสบายในห้องพักฟื้น เธอมองเห็นชานนท์เดินไปเดินมาอย่างกระสับกระส่ายอยู่ข้างเตียงนอน ซอนย่ารู้สึกหวาดกลัวและอยากจะต่อว่าเขา เธอพูดตะกุกตะกักว่า คุณเป็นคนสั่งหมอให้ทำใช่ไหม ชานนท์นั่งลงบนเตียงโอบกอดเธอไว้พูดอย่างอ่อนโยนด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความรักและห่วงใยว่า ไม่ต้องกลัวที่รักและทุกอย่างมันจะดีเอง ถ้าคุณหายดีแล้วเราจะแต่งงานกันทันที คุณแม่ยกบ้านหลังใหญ่กลางเมืองให้เราเป็นเรือนหอด้วย คุณฟื้นแล้วเดี๋ยวผมขอโทรบอกคุณแม่ก่อนนะ ชานนท์พูดแล้วก็เดินออกจากห้องไปโทรศัพท์หาแม่ของเขา ซอนย่าตัวสั่นด้วยความกลัวและสับสนสุดขีด เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เห็นและได้ยินในโรงพยาบาลนี้อีกต่อไป และสงสัยว่าหมอได้ทำอะไรกับใบหน้าของเธอ ซอนย่ารีบแกะผ้าพันแผลที่พันอยู่รอบๆหัวของเธอออก แล้วหัวใจของเธอก็แทบหยุดเต้น เมื่อเห็นว่าใบหน้าของเธอถูกผ่าตัดให้ดูราวกับปีศาจหรือตัวประหลาดอะไรสักอย่าง ทั้งดวงตา จมูก แก้ม ปากและคาง ถูกดัดแปลงให้บูดเบี้ยวผิดเพี้ยนผิดมนุษย์ มีรอยเย็บอยู่เต็มทั้งหน้า เธออยากจะกรีดเสียงและร้องไห้ให้กับเรื่องเลวร้ายเหล่านี้ แต่ไม่อาจทำได้ เพราะใบหน้าของเธอมันแข็งเกร็งไปหมดจนขยับกล้ามเนื้อใบหน้าไม่ได้ ได้แต่รำพึงว่า ทำไมทำกับฉันแบบนี้ ทำไม แล้วประตูของห้องก็ถูกเปิดออก แม่ของชานนท์เดินเข้ามา ซอนย่าไม่เคยเห็นแม่ของเขามาก่อน เคยได้ยินแต่เขาพูดว่า แม่ของผมสวยมากเลย แม่ของชานนท์ที่ซอนย่าเห็นในขณะนี้ มีใบหน้าที่ถูกทำศัลยกรรมจนผิดเพี้ยน โครงหน้าของเธอดูคล้ายนางแม่มด มีโหนกคิ้วที่สูงและเฉียงขึ้น จมูกแหลมคดๆงอๆ ปากอวบอิ่มและใหญ่โต จนเหมือนกับมันเจอบวมเป่ง คางก็ยืดและยาวจนผิดรูป โหนกแก้มสูงมาก จนทำให้ใบหน้าของเธอไม่ใช่ใบหน้าของมนุษย์ เธอพูดกับชานนท์ที่เดินเข้ามาว่า แฟนของลูกสวยมาก หมอทำได้วิเศษสุดเลย แม่ชอบจริงๆ แม่ของชานนท์เสพติดการทำศัลยกรรมมาก และชอบใบหน้าที่ผิดเพี้ยนบูดเบี้ยวแบบนี้ ซึ่งมันส่งผลกับชานนท์ที่เห็นแม่ของเขาดัดแปลงโครงหน้ามาตั้งแต่เด็ก ทำให้เขากลายเป็นผู้ที่หลงไหลและหมกมุ่นกับความงามในรูปแบบนี้ จนถอนตัวไม่ขึ้น